ผมเคยสอนผู้เรียนไปแล้วนะครับบอกว่าถ้าจะทายทีมกีฬาเช่นแบบทายการแข่งขันทีมไหนจะชนะทีมไหนอะไรเงี้ยทายได้ไหมทายได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่าอะไร ถ้าคุณเป็นผู้ที่หมกมุ่นนะ ฝักใฝ่หมกมุ่นนะฟุ้งซ่านอยู่ในเกมกีฬาเหล่านั้นน่ะ ทายออกมาเนี่ยความแม่นยำมันจะไม่มีนะครับหรือคุณไปชี้นำหรือไปบอกเหตุแก่ผู้ที่หมกมุ่นฟุ้งซ่านในเกมกีฬานั้นๆมันก็จะติดนะผลของการกระทำของการชี้นำเนี่ยมันก็จะติดตัวคุณนะครับมันจะทำให้ติดคลื่นพลังงานลบเพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำแต่ถ้าทายเล่นๆแบบเราไม่ได้ใส่ใจอะไรทายเพื่อเป็นการวัดผลว่าเปิดไพ่การเปิดไพ่ของเรามันแม่นยำไหมแบบนี้ได้นะครับอย่างตัวอย่างตรงนี้เห็นไหมเราจะเห็นว่าทีม A มีเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่านะครับ1โดยดูจากลายไพ่1ถ้วยนะครับไพ่5เหรียญกับไพ่5ไม้เท้าเนี่ยเป็นองค์ประกอบเฉยๆแต่1ถ้วยมันชูมาเด่นอยู่แล้วมันมีกำลังมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะที่เป็นไพ่7เหรียญนะครับแล้วก็ไพ่บุคคลนะโอกาสชนะเนี่ยมันไปตกอยู่ที่ไพ่1ถ้วยนะครับ ส่วน5เหรียญกับ5ไม้เท้าเนี่ยนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการบ่งบอกเลขกำลังของเลข5เท่านั้นเองนะครับอาจจะเป็นสกอร์เป็นแต้มหรืออะไรก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะทีนี้มาจับรูนดูนะครับเพื่อ make sure ปรากฏว่ารูนขึ้นเป็นเยลออกิสนะครับที่ทีมแรกนะแล้วก็นาวเดสกับหัวกับเบรคคาน่าที่ทีมที่2เพราะนั้นชัดเจนว่ายังไงทีมแรกชนะแน่นอนอันเนี้ยเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะทุกคนแต่ถามว่า อย่างที่บอกเหตุผลตอนแรกนะครับว่าถ้าคุณทายเพื่อวัดผลการทำนายของตนเองกับทีมกีฬาที่คุณไม่ได้แบบเอาใจใส่ไม่ได้หมกมุ่นไม่ได้เชียร์ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยสนับสนุนให้ทดลองฝีมือนะแต่ถ้าคุณไปทายกับทีมกีฬาที่คุณกำลังหมกมุ่น เลิกซะนะครับ สำคัญที่สุดคือเดี๋ยวมันจะติดพลังงานเสียมาที่ตัวเองพลังงานเสียเหล่านั้นมันเป็นคลื่นพลังงานลบมันจะมาพร้อมกับความคาดหวัง ความสมหวังไม่สมหวังนะครับเวลาสมหวังมันก็กระดีกระดาจนเกินไปไม่ใช่พลังงานดีนะและเวลาที่มันผิดหวังเนี่ยมันก็จะ มีความเศร้ามีความไม่พอใจกับบางสิ่งบางอย่างความเชื่อมั่นอะไรที่มันลดทอนลงเพราะฉะนั้นนะครับ มุ่งเน้นนะครับใช้ศาสตร์พยากรณ์ในทิศทางของพลังงานที่ดีด้วยนะครับ
ไพ่ทาโร่เนี่ยนะครับเป็นศาสตร์พยากรณ์ที่ทั่วโลกยอมรับมานับพันปีแล้วนะและก็เป็นที่นิยมมากเป็นอันดับต้นๆอีกด้วยนะครับถ้าถามว่าหน้าไพ่ชุดที่มีความเชื่อว่ามีพลังเวทมนต์ประจุอยู่นั้นก็คือหน้าไพ่ชุด
คือ
Rider Waite นะครับที่ออกแบบโดยคุณอาร์เธอร์เวทนะครับและวาดโดยคุณพาเมล่าโคแมนสมิธตำราทั้ง 3 เล่มนี้นะครับจะทำให้คุณเป็นนักพยากรณ์ไพ่ทาโร่ที่เก่งนะแล้วก็มีความชำนาญได้เลยนะเพราะว่าเป็นเทคนิคที่ไม่มีถ่ายทอดในตำราเล่มใดในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของอาจารย์ไป๋ล่งผู้เขียนเท่านั้นนะชุดเซต3เล่มนะครับแถมไพ่ชุดฝึกทำนายให้1สำรับด้วยนะราคา 480 บาทนะครับพกพาสะดวกนะครับกระชับเนื้อหาแล้วก็ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดเลยเป็นเนื้อหาที่อ่านง่ายนะครับเพราะว่าใช้ภาษาพูดนะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนครูมานั่งสอนเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับร่วมฝึกฝนไปกับอาจารย์ไป๋ล่งผู้เขียนนะครับก็สามารถที่จะสแกน QR code นะครับแล้วก็รับชมชุดวิดีโอในการฝึกทำนายพื้นฐานได้อีกด้วยเนาะสอบถามทุกปัญหาพยากรณ์ได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยนะครับ